เรแล้วได้ิเมนะคคเลยนะครับตอนะครับติดตามด้ยนะครับเดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ดูนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ